ครับผมนายศาสิน นิลแสงรหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามสองศูนย์สามสาม นะครับ วันนี้จะใช้โปรแกรม SolidWorks ในการ Explode View ชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมใช้ชิ้นงานชื่อว่าเก้าอี้นั่งหน้าบาร์นะครับ อ่า ก็ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรมเข้ามานะครับ ผมก็เปิดที่ชิ้นงานเลยครับ ชิ้นงานนี้ผมทำมาแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จะเป็นเก้าอี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็มาที่ configuration นะครับ คลิกขวานะครับ add configuration นะครับ ผมตั้งชื่อว่า explode นะครับ โอเคนะครับ พอได้ explode ปุ๊บ แล้วก็มา new explode view กันนะครับ ขั้นแรกผมก็เริ่มจากชิ้นส่วนเบาะข้างบนก่อนนะครับ จากนั้นก็เป็นชิ้นส่วนชิ้นที่สองตามมานะครับ ชิ้นส่วนที่สามนะครับ ก็ตามมาอีกนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปคือชิ้นส่วนนี้นะครับ bearing ครับ ชิ้นส่วนต่อไปก็คือนี่นะครับ สลักไว้ยึดนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็ ติ๊กถูกครับ แล้วก็มาที่ explode line sketch นะครับ ก็มาเลือกว่าเราจะสวมประกอบอันไหนอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ อ่า ผมก็เริ่มจาก bearing ก่อนนะครับ อ่า ติ๊กถูกครับ หลังจากนั้นก็เอาอันนี้เข้ามาสวมที่ bearing นะครับ อ่า ติ๊กถูกครับ แล้วหลังจากนั้นก็นำเจ้านี่ไปสวมเข้ากับ อ่า เจ้านี่นะครับ ติ๊กถูกครับ อ่า พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็เอาเจ้านี่มาประกอบเจ้านี่นะครับ แล้วสุดท้ายที่สุดก็ครับ ก็คือเจ้านี่เสียบเข้ากับรูรูนี้นะฮะ อ่า ติ๊กถูกเลยครับ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า ปรับภาพเป็น isometric นะครับ อ่า พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กด exit นะครับ อ่า มาที่ animate collapse นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะงานลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับ